กบิน30กบิน2
ช่วงนี้ ส่วนปี63ของเราหนักทีเนี่ยก็เห็นแค่ตรงป้าย
อ๋อนี่ใช่ไหม อำเภอ ขอ ให้ทางตำรวจ
พี่คะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่ามาเยี่ยมค่ะพี่คะ
ใช่ไหมยุงเนาะ เพราะว่า เรา ไอ้คัทเอาท์เนี่ยเรามีสองชั้นชั้นบนชั้นล่างเพราะถ้าน้ำมีเด็กๆไหมฮะเล็กๆหรือ เท้าก็ออกไปทางนี้ใช่ไหม เฮ้ยแล้ว อ๋อไม่ได้ครับ แล้วก็เรื่องอยู่ยาของคนที่จะต้องรับยาเป็นประจำ
ก็ออกไปทางเรือเนี่ย
ออกมาแล้วก็ แล้วอยู่กันหลายท่านไหมครับ
อันนี้อยู่คนเดียว
รอจะให้ฝนลงอย่างเดียว
เดี๋ยวน้ำค่อยๆลดแล้วล่ะครับเพราะว่าถ้าฝนไม่เติมลงมานะ
ครับ
ใจเย็นนิดนึง
รอน้ำแห้งอีกดีแหละที่จะได้ลง
ครับ
น่าจะปลายเดือนอยู่ละ
แล้วน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะอยู่ยังไงเนี่ย ก็คงไม่ลงมานะ วันนี้ผมวีรพันธ์ ดีอ่อนผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมด้วยท่านนายอำเภอกบินทร์บุรีท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ท่านผู้อำนวยการ ชลประทาน ร่วมกับท่านรองผู้อำนวยการ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดและก็ทีมงานเทศบาล รวมทั้งผู้นำชุมชนก็ได้ ออกมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน บริเวณตลาดเก่านะครับของเทศบาลกบินทร์ อำเภอกบินทร์บุรีของเราเนี่ยเนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับแม่น้ำปราจีนบุรีซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกชุกนะครับ ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสูงนะฮะแล้วก็ล้นตลิ่งเข้ามาท่วม ที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชน ขณะนี้ก็ยังมีความห่วงใยนะครับว่า ฝน อาจจะตกเพิ่มนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยทางชลประทานก็ประสานเรื่องของการระบายน้ำของอ่างนฤบดินทรจินดา เพื่อลดปริมาณการระบายน้ำต่อวัน เพื่อที่จะ save พื้นที่ นะครับ ไม่ให้กระทบต่อพี่น้องประชาชน ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือนะครับ ทางเทศบาลกบินทร์ ทางอำเภอกบินบุรีรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือนะครับ และให้การช่วยเหลือไปบางส่วนนะครับ ในเบื้องต้น สำหรับการที่จะให้ความช่วยเหลือต่อไป เราก็จะ ช่วยกันสนับสนุนให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าในเรื่องของการสัญจรนะครับ ไป ทำงานในช่วงวันทำงาน รวมทั้งในเรื่องของการดูแลหยูกยา ดูแลผู้ป่วย ดูแลผู้ด้อยโอกาสผู้พิการ